สปอยซีรีส์จีนเรื่องเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวตอนที่ 32-33 ประธานยวนไปพบกับประธานชางฉันดูไม่ออกเลยจริงๆว่าคุณเป็นคนข้างรักเพื่อเจิงตีแล้วคุณเอาหุ้นของซิงเฉินไปแลกหุ้นกว่างหัวกับหานถิงเขาตอบกลับผมมั่นใจว่าผมจะพูดจาโน้มน้าวเจิงตีให้ผมเข้าถือสิทธิ์กว่างหัวได้ทั้งหมดถงเทคโนโลยีแข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริงเธอถามกลับก็เลยหักหลังฉันเหรอเขาก็แค่เลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อถงเทคโนโลยีมากที่สุดไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะต้องหยางการแพทย์ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณแล้วแต่ถ้าคุณยังเตะพันธมิตรอย่างผมออกไปอีกขั้นต่อไปก็คงถึงตาพระเอกไล่คุณออกจากตรงหยางบ้างแล้วผมเชื่อมาตลอดว่าศัตรูของศัตรูเป็นเพื่อนในอนาคตประธานยวนจะต้องมีจุดที่ใช้ผมอย่างแน่นอนเธอโมโหมากฉันจะดูซิว่าสุดท้ายแล้วคุณจะพลิกเป็นอะไรได้อีกแต่ฉันคงต้องเตือนคุณเอาไว้สักหน่อยสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือการถูกคนอื่นใช้เป็นเบี้ยต่อรองเวลาต่อมาประธานยวนก็เดินยิ้มมาแสดงความยินดีกับพระเอกแต่เขากลับทำหน้านิ่งผมคิดว่าพี่มายอมรับผิดไม่ได้มาแสดงความยินดีกับผมพี่ร่วมมือกับช้างเหอตั้งนานแล้วเธอถามหาหลักฐานพระเอกจึงอธิบายพร้อมกับหยิบรูปออกมาจากลิ้นชักถ้าผมเอาให้คณะกรรมการหรือว่าคุณปู่ดูมันจะเป็นยังไงถึงแม้พี่จะไม่พอใจผมแต่อย่างน้อยก็ควรเห็นแก่ผลประโยชน์ของตงหยางมาเป็นอันดับแรกสิพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่เป็นรองประธานของตงหยางเธอกลับไม่สนอยากทำอะไรกับเธอก็ตามใจแต่เขาไม่คิดจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้คนอื่นเห็นเป็นเรื่องตลกในอนาคตจะร่วมมือกับผมหรือจะต่างคนต่างเดินไปตามทางของตัวเองสู้กันต่อไปอีกพี่ก็เลือกเอาเธอถามกลับเพื่อชัยชนะกับลากผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาพัวพันด้วยคนทั่วไปคงจะทำแบบนายไม่ได้ถ้าเรื่องนี้ผ่านไปแล้วนางเอกยังจะอยู่ข้างนายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหมเว้นแต่ว่าจะไม่รักกันแล้วแต่ฉันก็อยากรู้จริงๆว่าคนอย่างนายหวังให้เธออยู่หรือว่าจากไปกันพอพระเอกกลับมาที่ห้องข้าวของต่างๆของนางเอกก็ถูกเก็บออกไปจนหมดเหลือเพียงเจ้าต้าหวงที่นั่งมองพระเอกอยู่กับโน้ตที่นางเอกเขียนทิ้งเอาไว้ต้าหวงไม่ยอมไปกับฉันดูแลมันให้ดีด้วยนะพระเอกมองไปตามมุมต่างๆของบ้านก็คิดถึงตอนที่รักกับนางเอกดีในวันต่อมานางเอกก็จัดกระเป๋าโดยมีเพื่อนสาวทั้งสองช่วยจัดพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วเธอกลับบ้านไปพักผ่อนให้เยอะๆไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนางเอกก็พยักหน้ารับส่วนลีลี่พอกลับมาถึงบ้านก็เจอแม่นั่งรออยู่หลังจากทักทายกันได้ไม่นานก็มีปากเสียงกันอีกตามเคยส่วนพระเอกไปขับเรือกับคุณลูกเขาช่วยปลอบใจพระเอกอย่าเพิ่งกังวลไปเลยนายให้นางเอกกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วรอให้เธอกลับมาในอีก2 วันเดี๋ยวนายค่อยไปง้อเธอระหว่างสามีภรรยาน่ะแม้จะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็จะคืนดีกันได้ในไม่ช้าแต่พระเอกกังวลว่าเธอจะเปลี่ยนใจไปจากเขาส่วนจือโจถือของขวัญมามากมายเขาไปเคาะประตูหน้าบ้านเจลลี่ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแต่กลับไม่มีใครตอบกลับเลยไม่นานนักก็ได้ยินเสียงแม่ลีลี่บ่นเสียงดังมาแต่ไกล บอกให้เธอไปนัดบอดกับผู้ชายที่นัดไว้ให้ จือโจจึงเดินเข้าไปทักทาย สวัสดีครับคุณน้า ผมเป็นแฟนของลีลี่ ผมตั้งใจมาสวัสดีปีใหม่ครับ ลีลี่เลยยิ้มแห้งๆ พอเข้าบ้านมาก็ถามว่านายคิดจะทำอะไร เขาก็แค่อยากช่วย เห็นแม่นัดบอดให้โดยที่เธอไม่เต็มใจ แล้วแม่ก็เรียกจือโจไปนั่งคุยด้วย เขาจึงเล่าเรื่องที่ซื้อกระเป๋าใบเดียวกับแฟนเก่า แต่ดันเป็นของปลอมให้แม่ฟัง ทำเอาเจลี่ที่ฟังอยู่ในครัวถึงกับเผลอยิ้มออกมา ส่วนแม่ก็บ่นแฟนเก่าเป็นชุด จนลีลี่โวยวายว่าแม่จะไม่ยอมจบใช่ไหม จือโจก็รีบชวนแม่คุยต่อในเรื่องอื่น จนแม่ใจเย็นลงและอารมณ์ดีขึ้น จือโจยังคงเมาส์ต่อถึงตอนที่ตามจีบเจลี่ จนแม่ของเธอฟังเพลินไปเลย ส่วนนางเอกกลับมาถึงบ้านแล้ว แม่ก็ให้เธอไปพัก เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จแล้วจะเรียกนะ ส่วนพ่อก็เดินมาบอกว่าสีหน้าลูกดูไม่ดีเลย พระเอกก็ไม่มาด้วย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แม่ก็ให้พ่อระวังคำพูดตอนที่กินข้าวกับลูก ไม่อยากเห็นลูกเครียดหนักกว่าเดิม ส่วนพระเอกมาหาคุณปู่ ปู่พูดไว้ไม่ผิดเลยใช่ไหมล่ะ ถ้ายังปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ไม่ช้าหรือว่าเร็วก็ต้องแยกทางกันอยู่ดี แต่พระเอกยืนยันว่าเราสองคนยังไม่ได้จบกัน ปู่ก็อยากจะเห็นว่าพระเอกจะง้อนางเอกให้กลับมาได้ไหม ส่วนนางเอกกินข้าวอยู่กับพ่อแม่ แต่นางเอกยังคงมีสีหน้าเศร้าอยู่ แม้พ่อกับแม่จะชวนคุยยังไง เธอก็ยังไม่ค่อยยิ้ม และขอตัวออกไปเดินเล่นดูพลุเพียงคนเดียว ส่วนพระเอกขอตัวกลับก่อนจนน้าหารแปลกใจพอถามลูกชายเลยได้รู้ว่าเขาทะเลาะกับนางเอก ตอนนั้นเสี่ยวเมิ่งส่งข้อความมาสวัสดีปีใหม่ ทำเอาน้าหานเป็นปลื้ม คุณลูกก็รีบดูข้อความตัวเองแต่ไม่เห็นว่าเธอส่งมาน้าหานก็ขิงใส่ทันที เขาจึงส่งข้อความเสียงไปหาเสี่ยวเมิ่ง เธอตอบกลับว่าคุณน้าสำคัญกว่า ฉันก็ต้องส่งข้อความหาเป็นคนแรกๆอยู่แล้ว สุขสันต์วันปีใหม่นะ พระเอกขับรถออกมาอย่างเหงาๆ นางเอกก็เดินเล่นคนเดียว เธอมองพลุบนท้องฟ้าก็อดคิดถึงปีก่อนที่ยืนดูพลุกับพระเอกไม่ได้ ส่วนพระเอกพอกลับมาถึงบ้านก็ยืนดูพลุอย่างเหงาๆ ไม่นานนักคุณเซียวก็แวะมาหา หลังจากพูดคุยกันสักพัก พระเอกเดินไปให้อาหารต้าหวง แต่ตอนคุณเซียวเดินเข้ามาประตูบ้านปิดไม่สนิท พวกเขาจึงรีบออกตามหาต้าหวงกันทันที พอพระเอกเห็นต้าหวงอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ เขาก็รีบลุยน้ำไปหามัน แล้วรีบเข้าไปอุ้มมันไว้ด้วยความเป็นห่วง คุณเซียวกลับมาที่ห้องก็ปลอบใจพระเอก แมวยังพากลับมาได้ คนก็ต้องพากลับมาได้ สุขสันต์วันปีใหม่นะ พอคุณเซียวกลับไปแล้ว พระเอกก็นั่งคุยกับต้าหวง แอบหนีออกไปเพราะคิดถึงนางเอกใช่ไหม ทีหลังอย่าหนีออกไปอีกนะ รอนางเอกกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วเรามาอวยพรปีใหม่ให้เธอด้วยกันดีไหม แล้วเขาก็ส่งข้อความไปหานางเอก สุขสันต์วันปีใหม่ นางเอกอ่านแล้วก็ปิดโทรศัพท์ลงไม่ตอบอะไรกลับไป เวลาต่อมาพระเอกมารอประชุมกับผู้ถือหุ้นฮั่นซิง เขาอยากรอนางเอกอีกสักหน่อย แต่หลัวผิงแจ้งว่าเธอคงไม่ได้มาแล้ว พระเอกจึงให้เริ่มได้เลย พอประชุมเสร็จแล้วพระเอกก็ถอนหายใจ มองไปที่ป้ายชื่อของนางเอกแล้วทำหน้าคิดบางอย่างพอกดโทรไปหาเธอเธอก็ปิดเครื่องส่วนจือโจกับลีลี่พอกลับมาถึงบริษัทพนักงานแต่ละคนก็ทำหน้าเครียดลีลี่จึงถามเสี่ยวซางว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาตอบกลับพวกเราทุกคนได้รับอีเมลของนางเอกซึ่งเธอเล่าตั้งแต่ตอนก่อตั้งซิงเฉินและพูดถึงพนักงานแต่ละคนพร้อมกับของขวัญที่เธอตั้งใจมอบให้พร้อมกับฝากดูแลทุกอย่างก่อนที่เธอจะจากตำแหน่งไปจนแต่ละคนพากันร้องไห้ที่เธอใส่ใจแต่ละคนขนาดนี้ไม่มีใครอยากให้นางเอกจากไปเลยและคนสำคัญอีกคนที่ทำให้เกิดบริษัทนี้จื่อโจขอบคุณนายมากนะที่เสนอทางเลือกสร้างธุรกิจให้ฉันทำให้ฉันได้มีวันนี้คิดอยู่นานว่าจะให้อะไรนายดีแต่ก็พบว่าไม่มีของขวัญชิ้นไหนที่มันจะแสดงความขอบคุณของฉันที่มีกับนายได้จากทีมที่มีแค่เราจนมาถึงวันนี้นายเป็นเสาหลักที่สำคัญที่สุดจากนี้ฉันฝากซิงเฉินกับนายด้วยนะฉันเชื่อว่าหลังจากที่รวมกับฮั่นไหแล้วทุกคนจะสามัคคีกันมากกว่าเดิมถึงแม้ว่าฉันจะเสียใจมากที่ไม่สามารถไปต่อกับทุกคนได้แต่ก็เชื่อว่าพวกเราจะไม่ลืมข้อตกลงที่ให้กันไว้ตั้งแต่แรกยังคงมุ่งมั่นพยายามตามความตั้งใจแรกที่ว่าให้คนป่วยมีที่รักษาให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมากขึ้นเวลาต่อมาพระเอกก็มาหาลีลี่ถามถึงนางเอกลีลี่ก็ได้แต่ขอโทษนางเอกไม่ยอมให้ฉันบอกคุณก็แปลว่าเธอไม่อยากให้คุณตามหาและยิ่งไม่อยากเจอคุณในช่วงเวลานี้คุณห่างกับเธอสักพักได้ไหมคะมันจะดีต่อทั้งสองฝ่ายพระเอกก็เดินคอตกกลับไปที่ออฟฟิศและอ่านการ์ดที่นางเอกเขียนทิ้งเอาไว้ให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาขอบคุณที่ได้พบกันแผ่นดินกว้างใหญ่ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่พระเอกนั่งอยู่อย่างนั้นจนมืดบนโต๊ะก็มีจดหมายลาออกที่นางเอกเขียนเอาไว้จากนั้นเขาก็กลับไปดื่มและคิดถึงคำที่นางเอกเคยพูดไว้ดื่มแล้วจะทำให้ลืมทุกอย่างเขาดื่มโดยไม่สนใจตัวเองเลยสักนิดโชคดีที่คุณเซียวมาเห็นจึงรีบเข้ามาห้ามและเอายาแก้แพ้ไปให้กินพร้อมกับพาพระเอกไปเข้านอนตอนที่เขาเอื้อมมือไปหยิบน้ำก็ดันทำกล่องใส่การ์ดที่นางเอกทำให้หล่นทำให้เขาได้เห็นการ์ดมากมายและเห็น10เรื่องที่นางเอกเขียนไว้ว่าอยากทำกับเขาพระเอกก็เริ่มทำไปทีละข้อเขาเดินมาชมวิวกลางคืนเขาคิดถึงนางเอกมากซิงซิงวิวตอนกลางคืนแบบเดียวกันแต่ตอนนี้ผมไม่มีคุณอยู่ข้างๆแล้วเขาจุดไฟเย็นขึ้นมาคุณเคยบอกว่าถ้าขอพรกับดอกไม้ไฟคำขอทุกอย่างจะเป็นจริงงั้นตอนนี้ผมขอพรคุณจะยังกลับมาอยู่เคียงข้างผมอีกไหมเขานั่งอยู่อย่างนั้นจนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ไปที่ชายหาดส่วนนางเอกในตอนนี้เธออยู่ที่เยอรมนีไปที่ต่างๆที่เคยไปกับพระเอกและปลอบใจตัวเองว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ควรให้มันผ่านไปเราควรจะเดินหน้าต่อไปได้แล้วพระเอกยืนมองทะเลจู่ๆก็ได้ยินเสียงนางเอกเรียกเขาพอหันไปมองก็เป็นนางเอกที่กำลังยิ้มให้ เรียกว่าคิดถึงจนเห็นภาพหลอนกันเลยทีเดียวประธานหารของแอดช่างน่าสงสารเวลาผ่านไปเรื่อยๆพระเอกยังคงมายืนมองท้องฟ้าอยู่บนดาดฟ้าเก่าของออฟฟิศนางเอกจนผู้ช่วยต้องตามคุณเซียวและคุณลู่มาผมหมดหนทางแล้วจริงๆจึงมาขอให้ทุกคนช่วยตั้งแต่เลิกกับประธานจี้พระเอกก็มาที่นี่ทุกวันจนกลายเป็นพี่มากรอนาคอยู่ที่ท่าน้ำทุกวันแล้วพวกเขาต่างคิดว่าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปต้องแย่แน่เราต้องหาวิธีเรียกสติเขาหน่อยในคืนนั้นพระเอกก็โดนเรียกตัวให้ไปที่บาร์ของคุณลู่หลานชายนั่งบนโซฟาสักแป๊บสิจากนั้นผ้าม่านก็เปิดออกเป็นละครหุ่นเจ้าจิ้งจอกจากนั้นคุณลูกก็แต่งตัวเป็นนายพรานออกมาส่วนคุณเซียวก็แต่งตัวเป็นจิ้งจอกแต่ว่าจิ้งจอกจะเป็นเพื่อนกับนายพรานได้จริงเหรออย่าทำร้ายพวกมันเลยนะสัตว์ในป่าล้วนเป็นพวกเดียวกันกับข้าแต่ข้าเป็นนายพรานนะการล่าสัตว์มันเป็นอาชีพของข้าจิ้งจอกก็สงสัยว่าแล้วต่อไปท่านจะทำกับข้าเหมือนกับพวกเขาไหมทำเอาพระเอกที่นั่งดูอยู่คิดถึงคำถามที่นางเอกเคยถามกับเขาละครหุ่นยังคงดำเนินต่อไปจนถึงตอนที่จิ้งจอกและนายพรานแยกย้ายกันเหมือนกับพระเอกและนางเอกหากผลตอบแทนของการที่เราอยู่ด้วยกันมันเป็นการทำร้ายกันไม่สู้ถอยออกมาจะดีกว่าจิ้งจอกกลับไปมีอิสระอีกครั้งส่วนนายพรานก็ไม่เคยพลาดเป้าการที่เรามาพบกันมันอาจเป็นความผิดพลาดที่สวยงามก็ได้หลังจากแยกทางกันมันถึงจะกลับมาเป็นตัวเองได้หลังจากวันนี้ฉันก็ยังเป็นฉันนายก็ยังเป็นนายดวงดาวที่แหลกสลายรักษาได้เสมอแต่นายต้องให้เวลากับมันก่อนจะถึงเวลานั้นก็คงต้องอดทนรอพระเอกดูไปก็น้ำตาไหลอาบแก้มนึกถึงเรื่องของตัวเองและนางเอกในเวลาต่อมานางเอกตั้งใจมาศึกษาหาความรู้ต่อเธอตั้งใจเรียนรู้และใช้เวลาทั้งหมดทุ่มเทไปกับการเรียนมีอยู่วันหนึ่งที่เธอไปเดินเล่นตรงจุดให้อาหารนกพิราบที่เธอเคยไปกับพระเอกจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนข้างหลังคุยกันสวัสดีครับดร.ฉินนางเอกหันไปดูก็พบว่าเป็นคนจีนเธอนั่งต่ออีกสักพักก็เดินไปให้อาหารนกพิราบผ่านไปไม่นานนักดร.ฉินก็โวยวายว่าช่วยจับขโมยด้วยขโมยคนนั้นวิ่งผ่านหน้านางเอกเธอจึงยื่นขาออกไปจนขโมยล้มกลิ้งทิ้งกระเป๋าในมือแล้ววิ่งหนีเขารีบวิ่งมาขอบคุณเธอคนจีนเหรอครับโชคดีจริงๆที่ผมได้เจอคนบ้านเดียวกันที่นี่ผมฉินลี่นางเอกจับมือเขาสวัสดีค่ะดร.ฉินฉันจี้ซิงฉันเคยอ่านรายงานของคุณในกลุ่มคนจีนก็รู้จักคุณกันหมดฉันทำเรื่องการแพทย์อัจฉริยะก็ถือว่าเราเป็นสายเดียวกันเขาอาสาเลี้ยงข้าวแต่เธอปฏิเสธคนจีนกันเองไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะฉันมีธุระต่อต้องขอตัวนะส่วนลีลี่มานั่งคุยกับเสี่ยวเมิ่งฉันสังเกตนะตั้งแต่กลับมาจากฉลองปีใหม่ความสัมพันธ์ของเธอกับคุณน้าดีขึ้นเยอะเลยจือโจนี่ถือว่าใช้ได้ตอนแรกฉันเห็นเขาบนดาดฟ้ารู้สึกว่าคนนี้บ้องบ้องไม่คิดเลยว่าจะพึ่งพาได้ ลีลี่ก็ยิ้มไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเข้ากับแม่ฉันได้ดีมากแต่เอาเข้าจริงๆนะตอนนี้สุขุมกว่าเมื่อก่อนมากเสี่ยวเมิ่งคิดว่าซิงเฉินต้องพึ่งพาเธอสองคนไม่สุขุมไม่ได้หรอกช่วงนี้ฉันวิดีโอคอลกับนางเอกเธอสบายดีอยู่นะเธอว่านางเอกปล่อยวางเรื่องพระเอกได้หรือยังลีลี่ตอบกลับแค่ผู้ชายคนเดียวเองมีอะไรให้ปล่อยวางไม่ได้กันล่ะไม่แน่ตอนนี้อยู่ที่เยอรมันอาจได้เจอคนใหม่แล้วก็ได้ด้านฉินลี่อาจารย์เมิ่งชื่นชมในตัวเขาและชวนให้เขามาเป็นอาจารย์ที่มหาลัยแต่เขาปฏิเสธตอนนั้นนางเอกเดินเข้ามาทักทายอาจารย์เมิ่งพอฉินลี่ได้เห็นเธอก็รีบทักทายเธอทันทีพอดีอาจารย์เมิ่งมีสอนต่อจึงปล่อยให้ทั้งสองคนได้พูดคุยกันเขาก็ขอแลกช่องทางติดต่อกับนางเอกนางเอกก็ตอบตกลงเขายินดีจะแนะนำหนังสือให้นางเอกนางเอกก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ AI เขาเดินไปหาหนังสือให้เป็นตั้งจนนางเอกแทบจะถือหนังสือเอาไว้ไม่ไหวเขาก็ขอเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อนะห้ามปฏิเสธนางเอกเลยยอมตกลงด้านพระเอกคุณเซียวแวะมาหาได้ยินว่าถงเทคโนโลยีกับกว่างหัวกำลังร่วมมือเชิงกลยุทธ์สิ่งที่นายทำมากำลังจะโดนฉางเหอคว้าไปนะพระเอกตอบกลับช้างเหอก็แค่อยากยืมมือ Smart Healthcare มาโฆษณาเกินจริงขึ้นราคาหุ้นใช่ว่าจะทำความเข้าใจสิ่งที่ฉันสร้างมาได้สักหน่อยแต่ว่านายถ้าว่างมากไม่มีอะไรทำก็รบกวนช่วยปิดประตูจากด้านนอกด้วยเวลาต่อมาเจลี่ก็แวะไปหาจื่อโจถ้าผู้นำเครียดเกินไปจะส่งผลกระทบถึงอารมณ์ของคนทั้งทีมได้เขาบอกว่าไม่เป็นไรเจลี่พูดต่อฮั่นไห่จะควบคุมฝ่ายเทคนิคของซิงเฉินแล้วยังจะบอกว่าไม่เป็นอะไรอีกเขาก็ให้เจลี่วางใจได้เขาไหวแต่อย่าบอกนางเอกนะผมไม่อยากให้เธอต้องเป็นห่วงเจลี่ก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควรพูดว่าแต่นายเถอะอย่าแบกรับทุกเรื่องเอาไว้ด้วยตัวเองตอนที่พวกเขากำลังพูดคุยกันก็มีพนักงานเข้ามาแจ้งฮั่นไห่อีเมลเข้ามาแจ้งว่าจะนำสินค้าล็อตที่เราให้ลูกค้าโอนไปให้คนอื่นฉันคิดว่าฝ่ายจัดซื้อของฮั่นไห่ตั้งใจย้ายสต็อกเหล่านี้กระทันหันจากประสิทธิภาพของฝ่ายผลิตคงต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 สัปดาห์เจลี่ก็ขอตัวออกไปโทรหาประธานเชียนก่อนดูซิว่าจะเลื่อนกำหนดไปอีกได้ไหมในคืนนั้นเสี่ยวเมิ่งแวะไปที่บาร์ตอนกำลังคุยกับคุณลูกเขาได้รับสายว่าแม่เป็นลมเขาจึงรีบออกจากร้านเสี่ยวเมิ่งก็ขอไปด้วยส่วนน้าหานพอรู้ว่าลูกชายมาถึงก็รีบล้มตัวลงนอนบนเตียงทันทีทั้งคุณลูกและเสี่ยวเมิ่งเป็นห่วงอยากให้แม่ไปที่โรงพยาบาลแต่แม่ก็รีบทำท่าปวดหัวพร้อมส่งซิกให้คนดูแลคนดูแลจึงแจ้งว่าเธอขอลางานเพราะต้องไปดูแลสามีที่โรคเกาต์กำเริบคุณลูกคิดว่าแม่เป็นหนักแล้วจะไปได้ยังไงแต่เสี่ยวเมิ่งก็อาสาช่วยดูแลน้าหานให้เองซึ่งแม่ก็ตอบตกลงทันที